สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Weekly C three กับ C ฉัตรปวีค่ะ วันนี้มาติดตามข่าวไอทีกับ C กันค่ะ ใครที่คิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีชาตินี้จะไม่มีคู่คิดได้ใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีเว็บไซต์ออนไลน์ที่ประกาศหาคู่สำหรับคนที่หน้าตาไม่ดีโดยเฉพาะเลยค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะมีชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอทอักลี่มัก
DeLuca is the spry Toronto college grad
ดอทคอม ค่ะพัฒนาโดยนาย โจเดลูก้า
behind the ugly venture.
คนนี้แหละค่ะ เขาบอ กว่าเขาตั้งใจให้คนหน้าตาไม่
Signing up is free. Ugly people need love too, man.
ดีมีความ รักค่ะฟังดูเหมือนห่วงใยผู้อื่นมาก
But posting your profile for love
แต่ บริการนี้
costs you about thirteen dollars a month for a membership.
ไม่ฟรีนะคะสมาชิกต้อง เสียสิบสาม
I think that's very judgmental, and I think that's not going to be <laughs> very good.
ดอลลาร์สหรัฐ ต่อเดือน โดยสมาชิกสามารถโหวตเอาท์
There is a catch.
ให้คนอื่นออกจากเว็บไซต์ได้กรณีที่เห็นว่า
Even if you are slightly handsome
หน้าตาเขาดูดี
or pretty,
ไม่เข้าข่ายขี้เหร่
well, this is where things
ไม่มี สิทธิ์ร่วมหาคู่ค่ะ
can get ugly. Up a profile on the
แหมก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะเว็บไซต์ก็เริ่มขมวดเข้ากลุ่มที่แคบลงแคบลงเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ มาที่อีกหนึ่งข่าวนะคะข่าวนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่เป็น generation ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนี้ ดี เอ็น เอ เริ่มที่จะผิดปกติจากรุ่นก่อน แล้วก็ ดี เอ็น เอ ที่เขาพูดถึงนี้เป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ เกี่ยวกับสายตา เขาบอกว่าเด็กรุ่นถัดมานั้นจะเริ่มสายตาสั้น แล้วก็มีอาการสายตาผิดปกติมากกว่ารุ่นก่อนๆค่ะ พูดกันไปถึงเรื่องของพันธุกรรมเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นงานวิจัยที่น่าสนใจจากสำนักข่าว Voice of America ที่บอกว่าการ
Believe it's possible to prevent myopia, or short-sightedness, among children by having them wear special contact lenses while they sleep.
กลายพันธุ์ ดีเอ็น เอ ทำให้ คนสายตาสั้นเป็น ต้อหินกันมากขึ้น ด้วย และใน เอเชียนะคะผู้ใหญ่สายตาสั้นมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมที่สิงคโปร์นี้เขาแสดง
The specially designed lenses are already
ความกังวลออกมามากเลย เพราะว่าเขาบอกว่าทหารเกณฑ์ทุกคนในสายตาสั้น
on waking,
นั่นทำให้ไม่ สามารถขับเครื่องบิน
enabling wearers to see well without glasses during the day.
รบไอพ่นทางทหารทำไม่ได้ และมองว่ากระทบต่อ ความมั่นคง
thirteen-year-old Sydney girl Jen
ทางการทหารค่ะ ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เพราะฉะนั้นนี้เรื่องของเทคโนโลยีเราอาจจะต้องเสพพอประมาณค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่ทำให้สายตาเราเสียค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าว Round Up รอบสัปดาห์นี้ก่อนว่ามีข่าวอื่นอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมเปิดตัวเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thaiwhic ดอท จี โอ ดอท ที เอช ให้ข้อมูลรูปภาพและรายละเอียดของมรดกโลกแบบ สอง ภาษา เดลโชว์ต้นแบบแท็บเล็ตรุ่นที่ สอง ซึ่งมีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว หวังตีตลาด iPad อีกราย หลังมีข่าวหลุดออกมาว่า Apple เตรียมปล่อย iPad สอง ในช่วงปลายปีนี้ ขณะที่ RIM เตรียมเปิดตัว BlackPad ที่ซานฟรานซิสโกวันจันทร์หน้า Panda Security Asia เปิดตัว Panda Cloud Office Protection Antivirus บน Cloud Computing หวังเจาะตลาดลูกค้า Consumer ปิดท้ายกันที่คลิปนี้นะคะที่ลูบริยานาสโลเวเนียค่ะ มีการเล่น wakeboard ที่น่าสนใจมากๆค่ะ แหมเป็นการใช้ประโยชน์จากน้ำท่วมได้อย่างสนุกสนานจริงๆ ถือว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ วันนี้หมดเวลาของ Weekly C three แล้วค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีข่าวไอทีอะไรที่น่าสนใจมาติดตามกับซีนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ